น้ำมูก ตัวร้ายแหล่งสะสมโควิด เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ทำเนียบรัฐบาลได้เผยแพร่ภาพอินโฟกราฟิก เรื่องโควิด สิบเก้า อยู่ไหนเยอะที่สุด พร้อมระบุด้วยว่าสารคัดหลั่ง คือสารที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่แตกต่างกันไป เมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชื้อจะไปสะสมในสารสารคัดหลั่งแต่ละชนิดซึ่งมีปริมาณต่างกัน โดยเชื้อโควิดสะสมมากที่สุดในน้ำมูก ปริมาณร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ดังนั้นการตรวจหาเชื้อจึงตรวจจากน้ำมูกเป็นหลัก รองลงมาพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในน้ำลายถึงร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และในอุจจาระมีเชื้อโควิดอยู่ถึงร้อยละ เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามีปริมาณมาก เมื่อเข้าห้องน้ำสาธารณะจึงควรปิดฝาก่อนกดชักโครกและล้างมือด้วยสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ นาที ในลำคอพบเชื้อไวรัสโควิดถึงประมาณร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทีมแพทย์เลือกเก็บตัวอย่างจากบริเวณคอเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนในเลือดพบเชื้อโควิด สิบเก้า เพียงร้อยละ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ การบริจาคเลือดจึงต้องคัดกรองอย่างดี หากเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่แน่ใจอย่าเพิ่งมาบริจาคเลือด และสุดท้ายน้ำตาพบเชื้ออยู่ปริมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่ปัสสาวะอสุจิหรือน้ำหล่อลื่นจากช่องคลอดไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ทางที่ดีควรยืนไกลระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร ให้ไกลจากรัศมีการไอและจาม